สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พื้นฐานเภสัชวิทยาและการพัฒนายานะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ฟังสายวิศวะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทเรียนพื้นฐานเภสัชวิทยา และการพัฒนายาสำหรับวิศวกรโมดูล1ครับ เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพรวมอุตสาหกรรมยา แล้วก็กระบวนการต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องความปลอดภัยของยา อันนี้เป็นหัวใจเลยที่วิศวกรในสายงานนี้ต้องใส่ใจมากๆ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตคนอื่นโดยตรงเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ คืออุตสาหกรรมยาเนี่ยต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญมากๆนะคะ กับเรื่องสาธารณสุขทั่วโลกเลย ทั้งเรื่องป้องกันโรค วินิจฉัย แล้วก็รักษาโรคต่างๆมันช่วยคนอายุยืนขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ พอพูดถึงผลกระทบชัดๆ ผมนึกถึงเพนิซิลลินเลย ที่แบบพลิกโฉมการรักษาโรคติดเชื้อไปเลย หรืออย่างวัคซีนโปลิโอที่ช่วยลดความพิการในเด็กได้เยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วยาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยครับ มันมีกี่ประเภทหลักๆ ครับ พอจะแบ่งกลุ่มได้ไหมครับ
แบ่งง่ายๆ ก็มี2กลุ่มใหญ่นะคะ คือ1เป็นยาเคมีสังเคราะห์ พวกนี้จะเป็นโมเลกุลเล็กๆ ค่ะ ผลิตด้วยกระบวนการทางเคมี อย่างเช่นพาราเซตามอลหรือแอสไพรินที่เราคุ้นเคยกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาชีววัตถุ อันนี้จะโมเลกุลใหญ่กว่า ซับซ้อนกว่าเยอะเลย เป็นพวกโปรตีน แอนติบอดี หรือวัคซีนต่างๆ พวกนี้จะผลิตจากเซลล์สิ่งมีชีวิต หรือว่าใช้เทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาช่วย อย่างเช่นอินซูลินหรือวัคซีนเนี่ยคะ
อ๋อ ครับครับ แล้วการที่ยาชีววัตถุมันซับซ้อนกว่าเนี่ย มันทำให้การผลิตยุ่งยากกว่าด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การผลิตการควบคุมคุณภาพพวกยาชีววัตถุเนี่ย มีความท้าทายสูงกว่ามาก ส่วนใหญ่ก็ต้องให้โดยการฉีดด้วยนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบกินเข้าไปเนี่ย โมเลกุลโปรตีนมันจะถูกย่อยในกระเพาะหมด แล้วก็มีอีกเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย คือการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน หรือที่เรียกว่า immunogenicity นะคะ
Immunogenicity
ค่ะ คือร่างกายอาจจะสร้างภูมิต้านยาขึ้นมาเอง ทำให้ยาได้ไม่ผลหรือเกิดแพ้ได้ค่ะ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ครับ สงสัยนี่คงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกว่าจะพัฒนายาตัวหนึ่งได้ มันนานเป็น 10ถึง15 ปีเลย เล่าภาพรวมกระบวนการให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มันนานและซับซ้อนจริงๆค่ะ เริ่มตั้งแต่ขั้นค้นคว้าหาก่อนเลย discovery ว่ามีสารตัวไหนพอจะเป็นยาได้บ้าง แล้วก็มาทดสอบเบื้องต้นในห้องแลบ ในสัตว์ทดลอง preclinical ดูว่ามันได้ผลไหม ปลอดภัยแค่ไหน จากนั้นถึงจะมาทดลองในคน clinical trials อันนี้ก็มีหลายระยะเลยนะคะเฟส1 2 3 ดูความปลอดภัย ดูขนาดยา ดูประสิทธิภาพในคนกลุ่มใหญ่ขึ้น ถ้าผลมันดีจริง ๆ ถึงจะไปยื่นขออนุมัติ approval จากอย.หรือหน่วยงานกำกับดูแลอื่น ๆ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอยาออกขายแล้วก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังความปลอดภัยหลังตลาด post marketing หรือ phase 4 ต่อเนื่องไปด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วนี่คือให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยในทุกๆ ขั้นตอนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เข้มงวดมาก ๆ ค่ะ ตั้งแต่คัดกรองสารพิษแรก ๆ เลย ทดสอบในสัตว์ แล้วพอมาถึงในคนนี้คือติดตามใกล้ชิดมาก มีคณะกรรมการอิสระ DSMB คอยดูข้อมูลความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วพอขายแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อหรือที่เรียกว่า pharmacovigilance นะคะ เพราะว่าการทดลองในคนเนี่ย ถึงจะออกแบบมาดีแค่ไหน มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดี อาจจะยังไม่เจอผลข้างเคียงที่หายากมากๆ หรือเกิดในระยะยาวมากๆก็ได้
ครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกเนี่ย เหมือนจะต้องรู้จักหลักการพื้นฐาน 2 อย่างคือ PD กับ PK ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ PD คือเภสัชพลศาสตร์หรือ Pharmacodynamics พูดง่ายๆก็คือ ยาทำอะไรกับร่างกาย ยาส่วนใหญ่มันจะไปจับกับเป้าหมายเฉพาะของมัน เช่น ตัวรับบนผิวเซลล์ นึกภาพเหมือนลูกกุญแจยากับรูกุญแจตัวรับค่ะ ถ้าจับแล้วกระตุ้นก็เรียกว่า agonist ถ้าจับแล้วไปขวางก็เป็น antagonist
อ๋อครับครับ
ส่วน PK คือเภสัชจลศาสตร์หรือ pharmacokinetics อันนี้คือร่างกายทำอะไรกับยา มักจะพูดถึงกระบวนการ ADME ค่ะ
ADME ก็คือ absorption การดูดซึม distribution การกระจายยา metabolism การเปลี่ยนแปลงยา ซึ่งส่วนใหญ่เกิดที่ตับผ่านเอนไซม์อย่าง CYP450
ใช่ค่ะ ตัวนี้สำคัญเลย
แล้วก็ E excretion การขับยาออกจากร่างกายส่วนใหญ่ทางไต ถูกไหมครับ แล้วตรง metabolism ที่ผ่านเอนไซม์ CYP450 เนี่ย มันมาเกี่ยวกับวิศวกรในโรงงานได้ยังไงครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าในกระบวนการผลิตเนี่ย เกิดมีการปนเปื้อนสารอะไรที่ไม่ควรมี หรือตัวยาสำคัญมีความเข้มข้นคลาดเคลื่อนไปจากที่กำหนด มันอาจจะไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ CYP450 พวกนี้ได้นะคะ พอมันรบกวนปุ๊บ ระดับยาในเลือดก็อาจจะสูงไป ต่ำไป เกิดปัญหาความปลอดภัย หรือยาไม่ได้ผลได้เลย ตรงนี้แหละค่ะ ที่การควบคุมคุณภาพการผลิตตามหลัก GMP ที่วิศวกรและทีมดูแลอยู่ มันสำคัญมากๆในการป้องกันปัญหาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาถึงเรื่องความปลอดภัยอีกนิดหนึ่ง มีคำที่ได้ยินบ่อยๆ คือ AE กับ ADR สองคำนี้มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ AE หรือ adverse event เนี่ย คือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นกับคนที่ได้รับยา แต่ยังไม่ชัวร์ว่าเกี่ยวกับยาไหม เช่น กินยาแล้วปวดหัว แต่จริงๆ อาจจะปวดจากนอนน้อยก็ได้ แบบนี้คือ AE ส่วน ADR หรือ Adverse Drug Reaction อันนี้คือ AE ที่เราสงสัยอย่างมากว่าน่าจะเกิดจากยาตัวนั้นจริง ๆ มีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุกับยา
อ๋อ คือไม่ใช่ทุก AE จะเป็น ADR เสมอไป
ถูกต้องค่ะ
การที่เราต้องมาแยกแยะ แล้วให้ความสำคัญกับ ADR มาก ๆ นี่ มันมีที่มาที่ไปสำคัญใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีบทเรียนราคาแพงมาก ๆ เลยในอดีต คือโศกนาฏกรรมจากยาทาลิโดไมด์ช่วงปี 1960 ยาตัวนี้เขาให้หญิงตั้งครรภ์กินแก้แพ้ท้อง แต่ผลคือทำให้ทารกที่เกิดมาพิการแขนขากุดจำนวนมากเลยค่ะ
โห น่ากลัวมากครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนทั้งโลก แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยทำให้เกิดการปฏิรูปกฎเกณฑ์การทดสอบความปลอดภัยยาให้เข้มงวดขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะการทดสอบในหญิงตั้งท้อง แล้วก็เป็นที่มาของระบบเฝ้าระวังความปลอดภัยยาหรือ Pharmacovigilance ที่จริงจังมากๆในปัจจุบันค่ะ มันย้ำเตือนเราว่า ขนาดทดสอบแล้วก็ยังอาจมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงได้
ซึ่งทั้งหมดที่คุยกันมานี้มันก็วนกลับมาที่บทบาทของวิศวกรในโรงงานผลิตยาเลยนะครับ การควบคุมกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน GMP การควบคุมคุณภาพหรือ QC การประกันคุณภาพ QA การบรรจุ การติดฉลากให้ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ แต่มันคือกลไกสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้มั่นใจว่ายาที่ออกไปถึงมือคนไข้เนี่ยปลอดภัย มีคุณภาพได้ผลตามที่ควรจะเป็น
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
สรุปวันนี้ก็คือ การพัฒนายาเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ ใช้เวลานานแล้วก็ให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยในทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่วิจัยจนถึงการผลิตในโรงงานที่วิศวกรดูแลอยู่ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในห่วงโซ่ความปลอดภัยนี้
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อนะคะว่าด้วยความซับซ้อนแล้วก็ความเสี่ยงที่มันอาจจะซ่อนอยู่ แม้ว่าจะทดสอบมาดีแล้วก็ตามอย่างบทเรียนทาลิโดไมด์เนี่ยมีอะไรที่กระบวนการผลิตในโรงงาน หรือบทบาทของวิศวกร จะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีกบ้างไหมคะ เพื่อจะช่วยคาดการณ์หรือลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือมันอยู่นอกเหนือมาตรฐาน GMP ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ